ยูจินพี่ๆบอกว่าวันจันทร์นี้โรงเรียนเปิดอย่าลืมรองเท้านักเรียนอีกนะ
ค่ะแม่
ใครลืมคะวันนั้น
แต่เยอะ
เพราะว่าทำไมคะ
เพราะว่าอยู่จะซื้อรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะก็เลยลืมเหรอ แล้วเพื่อนที่โรงเรียนใส่รองเท้าอะไรคะ
น่ารักอย่าง
เวลายุไปถึงโรงเรียนตอนเช้าอ่ะเขาจะให้ยุเล่นที่สนามเด็กเล่นก่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วในห้องเรียนอยู่ยูอ่ะหมามีเห็นของเล่นเยอะมากเลยมีอะไรบ้างคะ
ถ้าทิ้งขยะก็ไม่มียุง
แล้วใครซื้อโรตีสายไหมมาให้ยูยูคะ
เพื่อน
เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ชื่ออะไรคะ
ใช่
มิก้าเหรอ
ก้าหน้าเหมือนโมเน่เด็กคนหนึ่งผู้ชายเหมือนหน้าออสติน
อ๋อ แล้วเขาซื้อโรตีมาให้ยูยูเหรอ
ใช่
แล้วยูยูเอาไหม
ไม่เอา
เพราะว่าอะไรคะ
อิ่มแล้ว
อ๋อ แล้ววันหลังเขาซื้อมาให้อีกไหม
เวลามีผู้หญิงก็ทำแบบนี้
อืม แล้วพอวันหลังเขาซื้อมาให้อีกไหม
ไม่
แล้วยูเสียใจไหม
ไม่
ไม่เสียใจ
ใช่
โอเค แล้วมามีเห็นตอนถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆอ่ะ อยู่ๆนั่งใกล้เด็กผู้ชายคนหนึ่งยูเอามือไปวางบนเข่าเขาด้วย เขาเป็นใครคะ
เพื่อน
แล้วทำไมเอามือไปวางบนเข่าเพื่อนล่ะ
ก็หนูเมื่อยไง
เพราะยูเมื่อย
หนูเอามือเป็นแบบนี้ค่ะแม่
สมมติหมามีเป็นผู้ชายคนนั้น อายุทำยังไง แล้วทีหลังไม่วางได้ไหมคะ โอเค เก่งมาก วางได้ค่ะ วางได้ โอ้ระวังระวังโดนหัวน้อง แล้วได้ข่าวว่ามีคนมาชนอยู่ๆหรอ
ไม่ใช่
แล้วมีคนมาชนจริงไหม
ใช่
ทีนี้เพื่อนในห้องมีใครร้องไห้ไหม
ไปอ่ะ
กายาร้องไห้เยอะไหมคะ
ไม่เยอะ
ร้องแบบไหนเนี่ยลองร้องให้ดูสิ แล้วพอเพื่อนร้องไห้ยุทำยังไง ยุสนใจเพื่อนไหม ยุเข้าไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า เอาจริงๆไม่อยากรู้ ตอนกาย่าร้องไห้ยุช่วยไหม ช่วยยังไง เอาสมมติแม่เป็นกายานะ คิดถึงแม่ ยูทำยังไง
ไม่เอาร้องไห้หน่อยหนึ่งจะได้นะ
เออ เออ
เสียคิดถึงแม่ด้วย
คิดถึงแม่ อะไรอ่ะ
เล่น
เอาของเล่นมาให้เหรอขอบคุณค่ะแล้วเพื่อนหยุดร้องไหม แล้วในห้องเรียนอ่ะ นอกจากกาย่าแล้วใครร้องไห้บ้างยูยูร้องไหม
ไม่ร้อง
ทำไมยูยูไม่ร้องไห้ไม่อยากรู้ หยิบรีโมทให้แม่หน่อย นั่นอะรีโมทอะ
ยุงมาจากที่นั่นนะ ยุงยังแพร่พันธุ์อยู่ พวกมันจะผสมพันธุ์ในที่สกปรกเปียกและแฉะแบบนี้
ยูจินไม่อยากรู้ว่าทำไมยูจินไม่ร้องไห้
ไอ้แม่เป็นหนอน
โอเคเป็นหนอน
ไม่เอา หาไปยังเลย
น่ากลัวจังเลย
แม่ไม่เห็นแม่ไปหาหมอนะ
เฮ้ยน่ากลัวจังเลย เฮ้ยน่ากลัวอีกแล้ว อ่ะฉันถามยูจินฉันถามมามีถามยูจินก่อนว่าทำไมยูจินไปโรงเรียนแล้วไม่ร้องไห้ เพราะว่าอะไรคะ
คิดถึงแม่
แล้วร้องไหมตกลงอ่ะ
ร้อง
ร้องเยอะไหม
เยอะ
วันนั้นที่แม่ไปรับเห็นยูเดินมาแล้วก็มีน้ำตาไหลแบบเนี้ย ทำไมหรอคะ
ร้องไห้
เพราะว่า
หาแม่
แล้ววันหลังไปเรียนอีกนะ
ไม่
ฮะ
ไม่
ฮึ
ไม่
ฮะ
ไม่
ฮึ
ไม่ ฮะ
แม่จ่ายค่าเทอมไปแล้วนะ
ให้ผมแม่ดีใจได้เลย
แม่ดีใจได้ยังไง ก็ถ้าแม่จะดีใจถ้ายูบอกว่ายูจะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เย้ เต็มใจไหม
แม่มันมีร้องไห้
บอกก่อนเต็มใจไปโรงเรียนไหม
จริงใจ
โอเค
ไม่ให้อันนี้มันกายาร้องน้องกายาร้องไห้นะ
เพื่อนที่โรงเรียนอยู่ยูชื่อกาย่านะคะ
ให้อันนึงค่ะกายา
ขอบคุณนะเธอฉันเป็นเพื่อนเธอนะ
โอเค
เพื่อนที่โรงเรียนเขาชื่อกาย่า
ไปแล้ว
แล้วจำที่แม่สอนได้ไหมว่าถ้าไปโรงเรียนแล้ววิ่งไปชนเพื่อนอ่ะสมมติยูยูเป็นคนวิ่งไปชนเพื่อนหรือว่าทำเพื่อนเจ็บโดยที่ยูยูไม่ได้ตั้งใจยูยูต้องพูดอะไรกับเพื่อน
ไม่ตั้งใจนะ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
โอเค
อ่ะจะหามั่งก็ยากให้น้อง
อ่ะสมมุติว่ายูวิ่งมาชนหมามีอ่ะชนตรงนี้ โอ๊ย
แอนเป็นเด็กค่ะ
เก่งมาก
กายา กายาร้องไห้นะ
โอเคค่ะ
กายา อยากก็ไปกับพี่อยู่
อยากระบายสีกับยูยูอ่ะ ว้า
นี่หมายของพี่ น้องโตโตก่อนนะก็ให้ไปกับพี่
ค่ะ แล้วเพื่อนในห้องเรียนอ่ะยูสนิทกับเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงชื่ออะไรบ้าง
เด็กๆยุงในหน้าร้อนเป็นตัวก่อกวน พวกมันไม่เพียงกัดแต่ยังแพร่เชื้อโรคได้อีกด้วย ยุงมักจะแพร่พันธุ์ในที่สกปรก
นาลี่โดนดราม่าลิลลี่อีกแล้วเรื่องอยู่กับบอล
สะอาด
อะไร
คนอื่นเขาก็อยู่ด้วยกันค่ะแต่เขาแค่ไม่ได้ออกสื่อ
ในเมืองและไม่ทิ้ง
เมืองไงไดโนเสาร์เนี่ยเมืองไดโนเสาร์มาแล้ว
ถ้าที่บ้านรับได้ลิลลี่รู้จักพาตัวรอดก็ไม่ได้มีอะไรแล้วค่ะ
ไหมคะ แม่คะแม่ไม่เอา แม่คะแม่เอาเมืองไดโนเสาร์มาแล้วนะหนูก็ร้องไห้อะไรแล้วก็ร้องไห้นะ
เออฉันกลัว รังกว่าน้อง อาหญิง ใจย่าหน่อยจ้า นายหญิง โอ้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  นายหญิงขาไปเรียกนายหญิงก่อน
ได้หญิง
นายหญิงขาดิลูก
ได้คะ
เอาน้องเลยค่ะ
เอาน้องมาค่ะ
มามีเหนื่อย
ป้องกันศีรษะและหาที่หลบที่ปลอดภัย
อายาหญิงเอาจาย่าหน่อยจ้า ลิลลี่เขาไม่ใช่เป็นเด็กที่ขอตังค์พ่อแม่แล้วเขาโตพอที่จะตัดสินใจอะไรได้แล้ว ห้ามไปก็เท่านั้นเลยค่ะ เหมือนที่เจนนี่พูดเลยว่าถ้าห้ามไม่ได้ก็ส่งเสริมซะ ลูกแฝดมาเลยคู่หนึ่งเอาไปล้านหนึ่ง คนเขาอยู่ด้วยกันเยอะแยะค่ะแต่ว่าแค่ทุกคนไม่รู้ เผลอๆคนที่ดราม่าคนรอบตัวก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ 100% นึกออกปะ แต่เราก็คือเราไม่ได้ซีเรียสแล้วมันผ่านจุดนั้นมาแล้ว อืมอืมอืม
อาจจะมี aftershock อพยพไปที่ทางออกฉุกเฉินกันเถอะ
ใช่อย่างน้อยครอบครัวก็รับรู้ไม่ได้หลบซ่อนอะไร เขาทำอะไรสองคนนี้อยู่ในสายตาพวกเราตลอด มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ เราแค่รู้ให้เขารู้จักผิดชอบชั่วดี ใช้ชีวิตในทางที่ถูกต้อง ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แค่นี้มันก็มากพอแล้วสำหรับบ้านเจนนี่
เราจึงต้องใช้ทางออกฉุกเฉิน
แล้วลิลลี่เองหาเงินได้ตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้เขาอายุ20กว่าบรรลุนิติภาวะแล้วรายได้เขาก็ ไม่ได้ถึงขั้นว่าลำบาก
ทางออกฉุกเฉิน เจ็บมากค่ะทุกคน
ไปนอนให้ดีไป
เขาอาจจะยังอยู่ในตึกก็ได้ปาปิยงคอยดูว่าทุกคนปลอดภัยนะ โดบี้มากับฉัน
อืม อื
ขึ้นไปทางออกฉุกเฉินกันเถอะ
ม อืม อืมอื
รองเท้าเป็ดน้อยนี่โดบี้ทางนี้
ม อืม อืมแล้วลิลลี่อ่ะทุกคนไม่ต้องไปเครียดแทนเขาเลยเขามีความสุขดี ต่อให้วันนี้เขา ท้องอะ <coughs> ที่บ้านก็พร้อมเลี้ยง
น้องไม่ท้องค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ท้อง
ใครไม่ท้องคะ
นี่
อ๋อ
อย่าดึงนะ
แอนนาลี่ท้องได้ไหมคะ
ได้
อาลี่กับนาบอลมีน้องได้ไหม
ได้
หืม นาบอลเป็นแฟนใครคะ
ช็อกนี่
นาบอลเป็นแฟนใคร
พี่ตี
นาบอลเป็นแฟนกับพี่ตี
ใช่
แล้วพี่ตีเป็นแฟนกับใคร
แล้วลองพื้นก่อนนะฮะ นี่ค่ะรองพื้นของเรา
หยุดแล้วออกไปกันเถอะ
ไม่ผิด ไม่ใช่ แต่งหน้ามากเลยค่ะจำข้างข้างข้าง
ระวัง
แล้วเรา
ไปเร็ว
ใช้ลองดูก่อนนะ
เดี๋ยวดูก่อนคนถามคือใคร คนถามเป็นเด็กมาก
ปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ หากเกิดแผ่นดินไหวและเธออยู่ในห้างร้านหนังสือหรือห้องโถงไม่ต้องตกใจอย่าตระหนก หากอยู่ไกลจากทางออกฉุกเฉินให้หลบอยู่ในที่ปลอดภัย หลบใต้เคาน์เตอร์หรือเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงหรือหมอบลงใกล้เสาหรือมุมกำแพงและปิดหัวเอาไว้ อยู่ให้ห่างจากหน้าต่างชั้นวางของป้ายโฆษณาและโคมไฟแขวนพวกมันอาจจะพังหรือถล่มได้
ยังไม่มีดับโอ่งค่ะ
รอจนกว่าจะหยุดสั่นแล้วอพยพออกจากอาคารผ่านทางออกฉุกเฉิน
พาไปรอข้างบนได้ไหม
ได้เดี๋ยวขึ้นตาม
แต่ยังมีดับที่นอนค่ะ
ได้เดี๋ยวแม่ตามไปนะ มีคนถามว่า รักยูจินเหมือนเดิมไหมโอ้โห เป็นคำถามที่อันดับแรกคือไม่ควรถามก่อนเพราะว่ายูจินก็นั่งอยู่ตรงนี้
ฉันแต่งหน้าของ
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีคำถามแบบนี้
มาแล้วใหม่แล้วค่ะ
อันดับที่สองอะ ภาพที่ออกมาเจนนี่มั่นใจว่าทุกคนก็ดูออกว่าจินกับยิวทุ่มเทกับยูจินและจาย่ามากน้อยแค่ไหนณวันนี้ที่เรามีน้องคนเล็กแต่เราใส่ใจพี่คนโตมากแค่ไหน
ห้องได้ผมนายอำเภอลาบราดอร์
ทั้งที่เรามีผู้ช่วยมีพี่เลี้ยงทำไมเจนนี่ถึงต้องลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวให้ยูจินไปโรงเรียนด้วยตัวเจนนี่เองทุกวันและจะทำแบบนี้ทุกวัน ใช่ไหม
ค่ะทุกคน
ใส่หมวกทำไมอ๋อเมื่อกี้ผมเข้าหน้าจาย่าค่ะไม่ได้เอาที่มัดผมลงมา ก็เลยใส่หมวก <laughs> อืม เอ้า
ไม่ต้องห่วง
อะไรอ่ะเนี่ย
แต่แม่
ไม่มีคดีไหนที่ผมไขไม่ได้
ใครรู้ว่า
แล้วแม่ไปโดนมาจากไหนคะ
โดนจับเมื่อวานหรือเปล่า
เรื่องใส่หมวกก็มีปัญหาเออใส่ใหม่ดีกว่า ใส่แล้วสวยกว่ายูจินเอาทิชชู่ให้แม่หน่อย ทำไมแม่โดนล่ะ ลิลลี่ยังไม่ตื่นค่ะ เดี๋ยววันนี้พายูจินไประบายสีที่ฟิวเจอร์พาร์คดีกว่า
ที่ออนบัว เนี่ยแม่
ขอบคุณ โอ้โห มันเยอะมาก้
โอ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
thank you นะลูก
คุณช้างครับ การวางกระถางดอกไม้บนระเบียงเนี่ยอันตรายมากนะเพราะว่ามันอาจจะตกลงไปได้โอ้โหผมขอโทษเดี๋ยวจะเอาลงไปเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวไปทางนั้นเร็ว
วันนี้ชวนป๊าป๊าไประบายสีกับยูบ้างดีกว่าป๊าป๊าไม่เคยไปเลย
นี่ค่ะลองดูนะคะ
ค่ะ
ผมขอโทษจริงๆอ๋อ คุณก็แค่เล่นโยโย่นี่เอง ผู้ต้องสงสัยอยู่ไหนกันแน่นะ
นายควรหนีไปให้ไกลแต่ฉันจับนายได้
ยูจีนพี่ถามว่าเพื่อนใหม่ชื่ออะไรบ้างคะ ยูจิน พี่ถามว่า
ขอบคุณค่ะแม่
พี่ถามว่าเพื่อนใหม่ชื่ออะไรบ้างคะ
บนนู้นไงไปเร็ว
ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ดูนี่สิ นี่คือรอยเท้า แปลกจังเลยรอยเท้าหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ผู้ต้องสงสัยซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ
คุณตำรวจจับผมไม่ได้ละ
แม่
โอ้ อยู่นั่นไง
ไม่นะโดนจับได้แล้ว
ค่ะทุกคน
หยุดเลยนะ
นี่ค่ะทุกคน
เห็น ทาที่คอค่ะ
อ่านมาทางกล้อง
ผมจะช่วยด้วย
ทาอะไรคะ
ลงพื้นด้วย
ทาที่คอด้วยเหรอคะ
อ้อย
ทำไมเราต้องถึงต้องทาที่คอด้วยล่ะคะ
เสร็จฉันแน่
จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ
เราก็จะมาทาลิปอีกทีนะคะ
วันนี้พอแค่นี้กัน
ทาลิปกบเลย
เจ้าเด็กขี้โกง
ก็จะขี้โกง
ไม่ต้องห่วงเขาหนีไปไม่ได้หรอก
ไม่ทำไมมันลื่นจังเลยอ่ะนี่มันสบู่ล้างมือไม่นะไม่นะ
ปิดทีวีก่อนนะคะ ปิดทีวีก่อน แต่งหน้าก่อน
ฉันแต่งหน้ามาแล้วค่ะ แต่งหน้ามาแล้ว
ตั้งแต่งหน้ามาแล้ว
ต้องจัดรองพื้นก่อนนะคะแต่งหน้าค่ะต้องไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทาลงพื้นที่หน้าก่อนนะคะ
ค่ะใครจะเอาส้มนะคะกดในตะกร้า กดได้เลยนะคะ มีทั้งหมด4รสซึ่งบอกเลย
มาค่ะมาค่ะ บ้า
ใครที่อยากเติม
ป๊าป๊า
ทำยังไงคะ
ช่างแต่งหน้าค่ะ
ไหนทำแบบไหน
พี่อยู่ช่างแต่งหน้า เสร็จแล้วนะคะ ไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ช่างจะไปไหนคะ เล่นกับยูก่อนค่ะเดี๋ยวซื้อเองก็ได้โอเคงั้นซื้อเลย
ซื้อแล้วแม่
ส้มเจนดีไหม
จริงมาก
แพงไหม
ไม่รู้นะ
ส้มเจนแพงไหม
เราจะเราได้
ยูจีนเขาบอกว่าส้มเจนแพงไหมคะ
แพงค่ะ
ฮะ
ไม่แพงค่ะ
ใช่กินแล้วช่วยเรื่องอะไรคะ
เขียวขาว
แล้วก็ รสชาติเป็นยังไงคะ
แค่ที่หนึ่ง หนึ่งส้มเจียนนะคะแม่
อืม ยูจินน่ารักเจนนี่น่าเกลียดมาก
คนบอกว่าไม่ใช่แม่ หน้าวันนี้ค่ะหน้าสี ค่ะแม่
แล้วเขาว่าใครคะ
ต่อไปนี้นะคะ
เขาว่าใคร
เขาว่ากระจก
แล้วแม่ล่ะ แม่น่าเกลียดจริงไหม
ไม่ใช่ หน้าเกลียดกระจกหน้าเกลียดอันนี้กินมะนาวให้พี่กินมะนาวไปเลย
อ๋อ
อันนี้ป้อนให้พี่กินมะนาว
กินมะนาวไปเลยคนว่าแม่น่ะ แล้วแม่เป็นยังไงอ่ะ
อันนี้นะคะ
แล้วแม่เป็นยังไง
มันก็จะสวย
แม่น่าเกลียดไหม
ไม่
แม่เป็นยังไง แม่หน้าอะไร แม่หน้าอะไร แม่หน้าอะไรอ่ะ
งั้นก็ทานก่อนนะ จะส้มด้วยค่ะสีขาว
ไม่น่ารัก ไม่พูด ไม่มีใครด่าค่ะแกล้งยูจินเฉย
เนี่ยกินไม่ดูค่ะกินไปเที่ยวมีปีเที่ยวตักผ้า
ๆยูจินไม่อยู่ค่ะยูจินไปเที่ยวฟิวเจอร์พาร์คค่ะ
ตาโซชีฟินาเฟล
อันนี้เป็นนิ้วของยูค่ะ
ของยูค่ะ
อ๋อ
อะไรไม่มีสิว
มาเรามาเล่นอันนี้กัน
อะไร
หมามีชื่อรัฐอะไร
แล้วใช่เนาะ
นาลี่ชื่อนา
อะไรนะนะคะ
ป๊าป๊าชื่อฉัดอะไร
เราเล่นเกมกันเถอะ
อ่ะมา
ให้เกมในเกมมากเหมือน นั่นนี่ กันกับวัวบาด
นะ
แค่มันกับวัวบาด
แกนบางกอกบูเลอวาร์ดว้าว บ้านอยู่เหรอ
นั่น
เอาไปโดนหน้าเธอเลยเอาไปโดน เอาไปโดน แม่ขอกอดเธอ
ได้
แม่เหนื่อยอ่ะ ถ้าแม่ได้โดนกอดแม่จะหายเหนื่อยมากๆ เออแม่ได้ตุ๊กอย่างนี้
หา หันน้ำหาไหนทากินลูกให้ แล้วค่ะ
อ่ะ
แม่คะแม่ไปวิ่งชุกกันเถอะแม่
ฮะ
ไปวิ่งชุก แม่มาไปวิ่งชุก แม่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 เราอยู่ท้องเลยแม่มีกันนะไปแบบนี้ปืนน้ำกันเถอะ
ปืนนกน้ำเหรอ
ปืนนกน้ำค่ะแม่
แล้วให้มามีทำอะไร นกนะโอเค
ไอ้ วิ่งชุก พิว
โอ้ ยูจินพี่ถามว่าไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
ไปค่ะ
วันนี้
วันไหนค่ะ
วันนี้โรงเรียนปิด
วันนี้โรงเรียนปิดค่ะ
โอเคเราไประบายสีกันดีกว่าเนาะ จะปรับน้ำให้ใจย่าให้ยูจินแล้วก็ให้ตัวเจนนี่เองก่อนนะ bye bye เดี๋ยวมาใหม่นะคะ ยูจินก็บอกบนหัวมามีมีอะไรอ่ะ
ฮะ